เย้ ครบรอบ1 ปีอีกแล้วนะครับผมครั้งที่แล้ว1 ปีพันทิพย์นะฮะครั้งนี้1 ปีบ้านใหญ่นะครับผม ก็ขอบคุณนะฮะทุกกำลังใจเลยนะครับกับบ้านหลังเขานะครับ ที่ อยู่เป็นเบื้องหลังให้ตลอดเลยนะฮะอยากให้ทุกคนมาเบื้องหน้าบ้างนะครับเราจะได้มีกำลังใจเยอะๆก็ขอบคุณนะครับผมรู้ว่าบางคนอยู่ต่างจังหวัดอาจจะไม่ค่อยได้มาเจอกัน โอ้ยไม่พอใจแค่นี้ไม่เป็นไรครับก็ อยู่เป็นกำลังใจให้เบื้องหลังก็ดีใจแล้วเข้าไปพันทิปทุกครั้งมีคนมาคุยมีคนมาอะไรแล้วก็มีคนมาตามงานต่างๆอะไรอย่างนี้ก็ดีใจมากแล้วครับผมก็อยากจะให้อยู่กันไปนานๆนะครับ โอเคไหม วันนี้หล่อเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า1 ปี1 ปีครบรอบก็เลยต้องแต่งหล่อเป็นพิเศษด้วยเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะครับ
จะให้เกี่ยวก็ได้